ที่หลวงพ่อแนะนำบอกว่าอาหารที่เราจะกินถ้าหากเราตั้งเป็นโต๊ะเป็นอะไรแล้วก็
เป็นพุทธบูชาไปซะก่อน ความจริงไม่ต้องไปตั้งโต๊ะต่อหน้าท่านก็ได้เลยนะถ้าเราจริงจังนะ
ครับครับครับ
ก่อนจะกินข้าวก็นึกถึงพระพุทธเจ้าท่าน นึกถึง ท่านซะก่อน
ครับครับ
ว่าตามเขาว่าก็ได้ว่าตามเราว่าก็ได้
ครับครับถ้าหากก็เป็นฉบับวัดท่าซุงว่าจะว่าแบบไหนครับ
ก็ว่าไม่ยาก
ช้าๆครับหลวงพ่อครับ
จดให้ดีนะ
ครับ
ท่านเจ้าคะท่านเจ้าขา กรุณาฉันเถิด ตามมีตามเกิด มีเท่านี้เจ้าค่ะ
<laughs> โอ้ได้เจอสุนทรภู่มาใหม่เลยนะโอ้โหนี่ฉบับของวัดท่าซุงนะ
ใช่ใช่
โอ้ไม่ต้องแปลอะไรเลยนะ
ว่าแปลทำไมคนไทย
โอ้โห
เราพูดภาษาไทย
ท่านเจ้าข้าท่านเจ้าขากรุณาฉันเถิด ตามมีตามเกิดอะไร
มีเท่านี้
เท่านี้เจ้าค่ะอ๋อ
มีเท่านี้เจ้าค่ะ
โอ้เพราะความจริงมีแค่เท่านี้นะอ๋ออย่างนี้ไม่ต้องแปลภาษาไทย <laughs> ครับครับก็เป็นอันว่าก่อนทานอาหารทุกครั้งนะบูชาซะก่อนจะได้ประโยชน์มาทีนี้เวลาลานี่
ไม่ต้องลา กินเลย
<laughs> อ๋อไม่ต้องพูดอะไรเลยเหรอครับ
<laughs> พูดแล้ว ท่านฉันแล้วเราก็เจี๊ย
โอ้ อ๋อใช้ได้เลยนะครับ
เวลาลาเขาก็เสสังมังคลายาจามิขอที่เป็นมงคลนี้ผมขอเถอะเขารับและฉันขอเถอะเจ้าข้า
อ๋อ อ๋อ
ภาษาไทยนะ
ครับครับครับ
ขอที่เป็นมงคลนี้ฉันขอเจ้าข้า ถ้าผู้หญิง
ครับ
ผ้ชายขอผมขอเถอะเขารับ
ผู้ชายู อ๋อ
อย่าใช้ผิดศัพท์นะ
ถ้าทำไมต้องผิด
จะกลายเป็นกระเทยไป
<laughs> ตึงหนังเกี้ยนะ